บางท่านเนี่ยเป็นข้อมูลแบบ ยังไม่รู้เท่าไหร่ กับบางคนเนี่ย เลือกข้างที่จะรู้อยู่แล้ว เย็นตาโฟ
มือหนูเปิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน X มันเลยมีความแตกต่างจากของเรา ใครพิมพ์อะไรใน X นิดหน่อยก็ไม่ได้คุณเชื่อผมดิพิมพ์นิดเดียว เขาจะจินตนาการต่อไปเลยถ้าเขารู้สึกจำหน้าคนนี้ได้แล้วก็ พูดให้มันดูหน้าหมั่นไส้ก็ไปแล้วฮะใน X เป็นอย่างนั้น เหตุผลแล้วก็หลักการก็จะเป็นไปตามความรู้สึกณชั่วขณะที่คุณได้เห็นได้อ่าน
ไม่เห็นเอาไปไว้ไหน
คุณจะไม่มีทางที่จะอธิบายจนเขาเข้าใจได้เลยนั่นคือ X ครับ X จะต้องเป็นพื้นที่อิสระทางความคิด นะครับแต่ถึงเวลาเนี่ยเอาเข้าจริงนะฮะ ใน X เนี่ยนะ
หัวแม่แหละ
ตัวดีเลยฮะใน X ตัวดีเลยฮะ
จะฉีก
หนักมาก
ก็มานั่งข้างบนทำไม
แอปฟ้าเนี่ยยังพอทำเนานะฮะ
หนังล่ะ
เพราะอย่างน้อยแอปฟ้าเนี่ยมันตามได้ว่าใครเป็นใคร
โอ้ย เจ็บไหม
นะฮะ ใน X ใช่ไหม X ถิ่นคนเก่าด้วยนะฮะ
สาธุสาธุ
is like you นะ X is like you <laughs> ใน X มี FC แฟนเก่าโจทย์ผสมลงด้วยนะถ้าใจไม่แข็งจริงฮะ
ขอกินโค้ก
ก็อย่าเข้าไปใน X นะครับ พี่แดนหมายถึงเดี๋ยวขออ่านคนนี้หน่อยพี่แดนหมายถึง X 3 ตัว X X X 3 ตัวผมเคยกด X 3 ตัวเนี่ยผมแปลกใจมาก ทำไมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเนินปทุมถัน ผ่าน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 ไม่เอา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  เดี๋ยวโดนด่าอีกไปไปไป คนดูแบบเราอินความรักของน้องทั้งคู่ แต่คุณสนธิน่าจะมองเรื่องเงินเป็นหลัก ประมาณนั้นเติร์ดเดย์ เจ็บมาก 3x มาได้ไงก่อนอย่าให้อาจารย์เข้าร่างนะพวกเรา กำลังคุยอย่างมีเหตุผลนี่ดึงอาจารย์เข้าร่างอีกแล้วนะ ชอบให้อาจารย์กลับมาในร่างเก่านะ แก่มากค่ะ <laughs> เนอะ
ไปเอานี่มาหน่อย
ขอโทษ มีคำอะไรที่มันดีกว่านั้นอีกวะ พวกคุณก็เนาะ มันไม่โอ้ พี่โอ้อาจารย์กูมา อาจารย์ต้อมพันล้านไอ้เหี้ยมาส่งจดหมายก็รักกูละ อาจารย์นะ
ป๊าป๊าเอาโค้กให้แม่หน่อย
อาจารย์
ที่ป๊าป๊าไปแช่ตู้เย็นอ่ะ
อ๋ อได้ครับเดี๋ยวยังไงผมต้องทำหน้าที่ ที่ดีให้กับทีมงานก่อนนะทีมงานมาตามแล้ว <laughs>
กินโค้กหน่อยนะคะ
อ่ะ
ก็แบบอยากกินละ
คือตอนนี้นะเพื่อนๆเชื่อไหมเพื่อนๆเชื่อไหม ขนาดผมใช้ข้อมูลเก่าๆเดิมๆของแน็กชาลี ผมใช้ข้อมูลเดิมคือ recap นะครับเอาข้อมูลเก่าๆเนี่ยขึ้นมาพูด
ขอกินด้วย
เชื่อไหมว่า
ขอกิน
คนที่ฟังในกลุ่มที่เขาไม่ชอบแน็กชาลีเนี่ย
นั่งดีๆอย่านั่งพิงหลัง
ก็โจมตีแล้วเป็นประเด็น
นั่งหันไปทาง
กับผม ได้อีกเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าไม่สามารถมีข้อมูลไหนๆได้เลย ในช่วงเวลานี้
หิวไหม
ไม่สามารถใช้ข้อมูลอะไรได้เลยถ้าอยู่ในนี้นะถ้าอยู่ในนี้ทีนี้ถามว่าทางออกในการที่ บล็อกทุกคนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับเราเนี่ย โดยการที่สมมุติเราไปนั่งอยู่ในห้องที่เขาอยู่อีกเมนหนึ่งแล้วก็เห็นรายชื่อทั้งหมดบล็อกหมดเลยสมมุตินะ โห มันก็ไม่น้อยนะเพื่อนๆ ทีนี้วิธีการที่ดีที่สุดคืออะไรฮะ ผมพยายามจะต้องเรียนรู้แล้วหาทางออกเรื่องนี้ เป็นคนแรกๆของกลุ่มพวกเรา ว่าเราจะหาทางออกเรื่องนี้ได้ยังไงในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนที่ยังอยู่ตรงข้ามยังอยู่คนละเมนกับเรา เพราะว่าไม่สามารถเอาเหตุผล ไปอ้างหรือว่าไปพูดคุยกับเขาได้เลยอยู่แล้วนะบางคนก็มีหน้าที่ กิจการหน้าที่ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสูงมาก แต่เขาเชื่อไปแล้วแล้วก็เขามั่นใจเขาเชื่อในข้อมูลที่มันจะต้องมาหักล้างกันก่อนน่ะ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลมันหักล้างกันเนี่ยบางทีมันมีข้อมูลแท้กับข้อมูลเท็จด้วย แล้วมันจะไปยังไง มันไม่มีการต้องมาเอาสารไทฟงมาพูดคุยกันน่ะระหว่างคนสองคน ว่าคุณเป็นอย่างนี้จริงไหมคุณดูเอาเปรียบกว่าจริงไหมคุณเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมแล้วทำไมแบบนี้คุณต้องบอกคุณต้องพูดแบบนี้กับคนคนนี้แบบนั้นแล้วมันจะอยู่กันได้ยังไงเนี่ยมันไม่มีสารไทฟงแบบนี้ มันไม่มีสารไทฟงแบบนี้ มันไม่สามารถจริงๆ ตั้งแต่ตดนะขมคอเลยนะฮะต่างคนต่างอยู่พี่แนนอ่านไทยเพลย์บอยชัวร์นะฮะ ใช่ใช่ใช่อาจจะใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ เขาเรียกว่าเนินใช่ไหมล่ะ เนิน488เนิน488นะฮะ ผมมาตามช่องพี่แนนได้สติขึ้นมากครับขอบคุณมาก คือตอนนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะเราอยู่ในสภาวะท่ามกลาง ความคิดเห็นต่าง โดยสิ้นเชิงแล้วก็ข้อมูลที่เราได้รับของคนทั้งคู่ มันไม่ใช่แค่คนทั้งคู่ฮะมันมีเพิ่มจากนั้นอีกคือ นะครับ มันมีใครบางคนที่บอกว่าข้อมูลเขาเนี่ยเป็นข้อมูลแท้ พูดง่ายๆว่าไม่ใช่ข้อมูลของคนทั้งคู่แล้วฮะ มันเป็นข้อมูลของคนคนนั้นคนคนนี้เนี่ยเอามาผสมลงเอามาปนกันเอามารวมกันเยอะแยะไปหมด นะครับคำพูดเพียงบางคำเนี่ย ถ้าคุณอยู่ฝั่งที่คุณรักเนี่ย นะครับพิมพ์ดีๆพิมพ์สวยๆคุณก็เขาเรียกว่าหิวใจ นะครับแต่คำพูดบางคำที่อยู่ตรงกันข้ามกับคุณน่ะ พิมพ์ยังไงคุณก็ รู้สึกแย่ อย่างเงี้ยผมถึงถามว่ามันมีวิธีไหนที่ดีที่สุดในอนาคต นะครับ เข้าใจคุณเอมมี่ขอบคุณมาก คนอื่นไม่เห็นผมเห็นขอบคุณมากคุณเอมมี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่แนนเดี๋ยวผมขับรถขึ้นเนินก่อนนะครับ <laughs> เชิญคุณเติร์ดเดย์นะ จริงๆต้องบอกว่าใน Discord เนี่ย น้องแน็กชาลีเนี่ยอยากจะพูดคุยใน Discord กับใครหลายๆคนอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้รับการเชื้อเชิญนะฮะไม่ได้เชิญนะตัวแทนใน Discord จริงๆก็น่าจะไม่ได้ถูกเชื้อเชิญในรอบนี้นะครับก็คงไม่ได้เชิญแล้วฮะโอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์ผมฮะ อาจารย์ผม ต้อมอินดี้นะฮะอาจารย์แล้วก็เอาตรงนะถือว่าเป็นสำหรับผมประกาศเลยว่าจริงๆเราคือพันธมิตรกัน จะด้วยบริบทอะไรก็แล้วแต่ผมกับเขาคือน้องพี่กันเลยนะครับอะไรที่ผมพูดไม่ดีเนี่ย ผมก็โดนเขาเตือน แค่นั้น
แค่นี้เนอะเท่านี้คือจบ เพราะผมเนี่ยให้เกียรติ ต้อมอินดี้เนี่ยเป็น official ในเรื่องนี้จริงๆผมไม่เคยยกตัวเองเนี่ยขึ้นมาแบบเอ้ยผมดังกว่ามันไม่ใช่ แล้วผมไม่ต้องการเลยด้วยคุณบอลเล่นะใครรู้ว่าพรุ่งนี้คุณลงที่ช่องไหนช่องแอปแดงครับ 9 โมงเช้าแอปแดง 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าตื่นขึ้นมานะครับกรุณาลางานครึ่งวัน นะครับลาครึ่งวันพี่แนนเห็นคลิปล่าสุดหรือยังยังไม่เห็นเลย เสียง
ไม่น่าหลุดนะฮะยังเนี่ยไฟยังขึ้นอยู่เลยอะ เสียงไม่หลุด จริงเหรอ เสียงหลุด อ๋อขาดตอนไป โอเค ได้ไหมครับ เสียงตกเนิน488สัญลักษณ์ของเราคือเนิน488นะพี่น้องพอแล้วนะ ไอ 3x นี่ไม่เอาแล้วนะ โอเค อย่านะอย่าต้องให้ เปล่งลมปราณออกมาจาก ข้างในนะไม่เอานะ ปัญหาระดับชาติสาเหตุเพราะอะไรเพื่อนๆเรามาถอดบทความเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมผู้คนในสังคมจึงสนใจ โอ้ ผมยัง เห็นอยู่เลยอ่ะยัง move on เรื่องนั้นไม่ได้สวัสดีครับพี่การ นะครับรอพรุ่งนี้มันจะไม่ใช่แต่แค่กลุ่มน้องผู้ชายแล้วกับน้องผู้หญิงแล้วแต่จะเป็นเพิ่มคนไทยที่ไม่พอใจอีกกลุ่มนะครับ488คือเนินอะไรนะฮะเดี๋ยวไปหาคำตอบดูนะไป search ใน Google นะครับบัญญัติโดยIdol The Series เนิน488นะครับก็เป็นเนินที่ เนี่ยแหละฮะปัญหาของ มนุษย์ก็คือเนิน488เนี่ยแหละก็ไม่รู้จะว่ายังไง ทุกวันนี้ก็นั่นน่ะแย่งนะก็ นั่นรักอ่ะรักอ่ะตอบยังไงครับ ยังครับไม่เข้าเอ้ยจริงเหรอ เข้ายัง เข้ายัง เข้ายังครับเข้ายังเช็คหวัง ปกตินี่ หนังปกตินะปกตินะ เชื่อเถอะครับว่ามีหลายท่านที่ก็ยังคงจะต้องวนเวียนอยู่ใน ความรู้สึกที่ตัวเองยังฝังใจอยู่ถึงลุงสนธิจะพูดไปสัก100 ครั้ง1,000 ครั้งหรือลุงสนหรือคุณแน็กชาลีจะร่วมพูดกับคุณลุงสนธิสัก100 ครั้ง1,000 ครั้ง ในเมื่อฝั่งนู้นน่ะในเมื่อฝั่งน้องเขายังไม่มีพฤติกรรม ที่ไม่ดีให้เราเห็นเลยสักนิดเดียวอ่ะ หรือว่าเพื่อนๆยังหาทางไม่เจอว่าน้องเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่เนี่ยสักนิดเดียวเนี่ย สุดท้ายเนี่ย จะมีด้อมหนึ่งก็ยังคงต้อง นะครับ ยังรัก และศรัทธา แล้วก็อยู่กับเขาตลอดกาล แต่อย่างนี้ครับพี่น้องฮะ มันมีทางออกอยู่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่ามีทางออก ฟังกี้10 ถึง 6 โมงเช้านะครับสาวสนีมาจากไหนเนี่ยแอปเขียวอยู่ๆโผล่มาฟังกี้10 โมงถึง16 18 นาฬิการาคาพิเศษมันหมายถึงอะไรทำไมมันโผล่มาที่หน้ากูทำไมมันเป็นแบบนี้มันอยู่แถวไหนเอ๊ะฟังกี้คืออะไรเพื่อนๆไป search ดูทีมาจบข่าวพอไปก่อนไปต่อ ไม่เอาสิใจเย็นๆ นี่ไลน์แอปเขียวมันขึ้นมาเมื่อกี้เพื่อนๆไม่มีใครรู้หรอกกูรู้อยู่คนเดียวเอ้ยสบายใจกูแล้ว นี่เห็นนะกูดูที่ใครมีพิมพ์รู้บ้างวะ ไม่มีไว้กูรอดแล้วอ่ะโอเคจบข่าวไปต่อนะ เฮ้ยหัวเราะอะไรกิ๊กไม่เอาดิกิ๊กเหมือนกิ๊กจะรู้อ่ะ มาไม่ทันคุณลิตเติ้ล ผับโอ้โหกูดีใจได้กูดีใจดีแท้บุ๋มกุ้งอยากรู้ได้คนนะฮะ คุณลันมีบอกว่ารู้นะ ไว้ก่อนนะแยกวังหินเพื่อนเอ้ย ตามนั่น เคยไปโอ้ยชิบหายแล้วคุณบูมกุ้ง คุณที่จะรอนดับไหม คืนนี้ recap ฮะเดี๋ยวไม่นานแล้วฮะ 2 ทุ่มกว่าๆผมเริ่มละ recap อ่ะเพิ่งมาสวัสดีคุณพลอยใกล้บ้านอยู่โอ้ย ฟังกี้ ฟังกี้เนี่ยจะเป็นแหล่งรวบรวมเนิน488นะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆฮะไปหาลองดูกันว่าหมายถึงว่าอะไรนะฮะเนิน488อ่ะอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆ ข้อมูลของคุณสนธิลิ้มทองกุลผมเชื่อใจอย่างยิ่งเลยนะฮะว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะหนักไปทางเรื่องของ ชาตินิยม นะครับเป็นเรื่องของชาตินิยม นะฮะการ ความคิดนะครับแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนสองประเทศผมว่าไปถึงเรื่องนั้นเลย นะครับ โค้ดเราเยอะ อยากรู้ค่ะเนิน488นะ น่าจะเป็นเรื่องแบบนั้นปนอยู่แต่ น่าจะเป็นการร่ายยาวตั้งแต่วินาทีแรกของการ พบกันของคุณแน็กชาลี กับน้องจีกามิน จนถึงวันสุดท้ายเนี่ย ไล่เลียงเหตุการณ์ไปตามลำดับแล้วก็ใช้บทสรุปสไตล์ของคุณสนธิลิ้มทองกุล ว่า ถ้าเป็นจากข้อมูลพื้นฐานแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะคิดว่า ใคร อะไรที่ไหนอย่างไรนะก็น่าจะเป็นบทสรุปประมาณนี้นะครับก็ฟินนะฮะ ส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะทุกข์ใจเป็นการหนักเพราะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยยุทธศาสตร์ ของการ ของการกันข่าวนะฮะ ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่เราพอคาดเดาออกอยู่แล้วนะฮะ ไม่เลอะเทอะนะคุณโกเก่งไม่ได้เลอะเทอะนะ ถ้าแกเลอะเทอะแกไม่ผ่านคมกระสุนไม่ได้200นัดนะ จริงคุณโกเก่งคุณโกเก่งแกบอกเลอะเทอะ <laughs> เลอะเทอะอีกแล้ว หลงฝูงมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะให้เขาอยู่นะ เรื่องระดับประเทศแกจะหนักอยู่แล้วนะ นะให้เกียรติดอกเดซี่ที่เข้ามาในห้องเราด้วยนะฮะ อยู่ด้วยกันให้ได้เพื่อนอดทนไปกันให้ได้ผ่านวันนี้ไปพรุ่งนี้ไปเพื่อนๆเผื่อเราจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม อดทนให้ได้เถอะเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะแต่ว่าการพูดจาถ่มถุยคุยด่ากันในห้องผมเนี่ยไม่เป็นไรผมไม่ถือสา นะครับ แต่ว่าอย่าใช้ว่าถ้อยคำรุนแรงก็แล้วกันนะฮะ ส่วนฝ่ายชายเนี่ยนะครับให้นึกถึงเนิน488ไว้เพื่อนๆอาจจะนะฮะ ไม่ฉุนเฉียวมากนะฮะประมาณนั้น ขุดบ่อรอปลานะลุงแกบุคคลระดับประเทศนะครับคุณสนธิแกยังไลฟ์หรือยังครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้หยุดก่อนค่ะ คงต้องไปบอกให้คนด่าชารีเห็นไหม พอข้อมูลเป็นแบบเนี้ย คนที่กำลังด่าน้องชาลี กับคนที่กำลังด่าหรือเหยียดน้องกามินเนี่ยตอนนี้คือปัญหาใหญ่เลยที่เราไม่รู้จะเคลียร์สะสางเรื่องนี้ได้ยังไง พี่แนนก็ไม่รู้จะทำหน้าที่เรื่องนี้อย่างไรนะคือพยายามนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ในทิศทางทั้งสองฝ่าย แต่ทำไมทางฝ่ายนู้นเนี่ยเอาตรงๆนะตอนนี้สองทางเนี่ย ข้อมูลทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันออกมาไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงตลอดเวลา นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรามองว่าอ่ะสมมติยกตัวอย่างฝ่ายนี้ เป็นน้องผู้หญิงที่ ฐานะยากจนนะครับแล้วก็ ไม่ทำตัวไม่ดีอ่ะไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่อะไรแบบเนี้ยไอการดื่มก็คือดื่มอยู่ที่บ้านธรรมดาหรือว่าสังสรรค์กับเพื่อนเล็กน้อยนะครับ เนี่ยข้อมูลเนี้ยสองอันเนี่ย ไม่ตรงกันแล้ว พอเราเห็นภาพหลายๆภาพเนี่ยเอ้ย ไอ้น้องดื่มนี่หว่าดื่มหนักด้วยอะไรเงี้ยแม้กระทั่งที่อยู่ในคูบอลคอมพานีเนี่ย ก็มีการดื่มในช่วงเวลาต่างๆมันก็ออกมาแล้วชัดเจนเลยว่ามันข้อมูลขัดแย้งแล้ว ดื่มแล้วดื่มหนักด้วย ถูกไหมฮะดื่มและดื่มหนักด้วย เนี่ยข้อมูลขัดแย้งแล้ว ฝั่งนี้ก็บอกไม่ดื่มเป็นน้องที่น่ารักเป็นเด็กดีเป็นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันขัดแย้งคือในคูบอลคอมพานีมีบางคลิปก็หลุดมานะมีการสั่งให้ไปซื้อมาเติมไว้ ในตู้เย็นด้วยซ้ำเนี่ยข้อมูลแบบนี้มันขัดแย้งไปขยัดขัดแย้งมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราไม่รู้จะ